ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AstroPhone Hub ของคุณผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Honor 400 Pro สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ที่มาพร้อมการออกแบบล้ำสมัย สเปคสุดทรงพลังและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นด้านการทำงานหรือด้านความบันเทิง Honor 400 Pro ได้รับการพัฒนาให้กลายเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องที่สุดในตลาดปัจจุบันเริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Honor 400 Pro มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยโค้งมนอย่างลงตัวใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่ทั้งแข็งแรงและให้สัมผัสหรูหรา ตัวเครื่องบางเฉียบและน้ำหนักเบา พกพาง่ายเหมาะกับการใช้งานทุกวันหน้าจอแสดงผลใช้เทคโนโลยี โอ แอล อี ดี ความละเอียด สอง เค Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกทำให้การดูวิดีโอเล่นเกม หรือแม้กระทั่งการทำงานด้านกราฟิกเต็มไปด้วยความสมจริงและลื่นไหล ส่วนขอบหน้าจอบางเฉียบจนเกือบไร้ขอบทำให้ได้ประสบการณ์ที่เต็มตามากยิ่งขึ้นในด้านกล้อง Honor 400 Pro ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญรุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่และเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงช่วยให้การถ่ายภาพคมชัดแม้ในที่แสงน้อย นอกจากนี้ยังมีเลนส์ Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี และเลนส์ Telephoto หกสิบ เอ็ม พี ที่รองรับการซูมแบบ Optical สิบ เท่าและดิจิตอลซูมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เท่ากล้องหน้าความละเอียด หกสิบ เอ็ม พี ทำให้การถ่ายเซลฟี่และวิดีโอคอลออกมาคมชัดไม่แพ้กล้องหลักและยังมีโหมด Beauty และ เอ ไอ Portrait ที่ทำงานได้อย่างชาญฉลาดด้านประสิทธิภาพการทำงาน Honor 400 Pro ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon Gen เก้า ล่าสุดที่รองรับการประมวลผลที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงทำงานร่วมกับแรมขนาดสูงสุด สิบหก กิกะไบต์ และรอมสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ทำให้สามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างเหลือเฟือและยังใช้งานได้ลื่นไหลไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปพลิเคชันพร้อมกันหลายๆแอป หรือเล่นเกมกราฟิกสูงก็สามารถทำได้อย่างไร้ปัญหาสำหรับการเล่นเกม โดยเฉพาะ Honor 400 Pro มาพร้อมระบบระบายความร้อน Liquid Cooling สี่จุดศูนย์ ที่ช่วยลดอุณหภูมิขณะเล่นเกมต่อเนื่องทำให้ประสิทธิภาพคงที่ไม่เกิดอาการเครื่องร้อนจนกระทบกับความเร็วของชิปประมวลผลอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบเชื่อมต่อ ห้าจี รุ่นล่าสุดที่มีความเสถียรและความเร็วสูง รองรับ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth หกจุดสอง และ เอ็น เอฟ ซี ครบทุกฟังก์ชันเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทุกการเชื่อมต่อในยุคดิจิทัลระบบเสียงก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกัน Honor 400 Pro มาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่ที่ปรับจูนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงพร้อมระบบเสียง Hi-Res Audio และ Dolby Atmos ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดสมจริงทำให้การดูหนังหรือฟังเพลงเต็มอรรถรสมากขึ้นสำหรับแบตเตอรี่ Honor 400 Pro มาพร้อมความจุ หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการใช้งานยาวนานตลอดทั้งวัน รองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ Super Charge และชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จย้อนกลับแบบไร้สายช่วยให้สามารถชาร์จอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้เช่นหูฟังหรือนาฬิกาอัจฉริยะระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ MagicOS เวอร์ชันล่าสุดที่พัฒนามาบน Android สิบหก ให้การใช้งานที่ลื่นไหล ยู ไอ สวยงามและยังสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย พร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น Multi Device Collaboration ที่เชื่อมต่อการทำงานกับอุปกรณ์ Honor อื่น ๆ ได้อย่างไร้รอยต่อด้านความปลอดภัย Honor 400 Pro มาพร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอที่รวดเร็วและแม่นยำ รวมถึงระบบสแกนใบหน้าแบบ สาม ดี ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการตรวจจับทำให้การปลดล็อกเครื่องมีทั้งความรวดเร็วและความปลอดภัยสูงสุดเมื่อพูดถึงราคาในตลาดโลก Honor 400 Pro ถูกวางไว้ในระดับที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณสมบัติระดับเรือธง โดยในสหรัฐอเมริกาคาดว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ และในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทยราคาเปิดตัวน่าจะอยู่ราวๆ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ทั้งหมดที่มอบให้สรุปแล้ว Honor 400 Pro ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนแต่คืออุปกรณ์ที่รวมเอาความหรูหรา พลังประมวลผลเทคโนโลยี การถ่ายภาพที่ล้ำหน้า และระบบการเชื่อมต่อที่ครบครันมาไว้ในเครื่องเดียวใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเรือธงที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ Honor 400 Pro คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับปี สองพันยี่สิบหก